สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมมะม่วงสีสวยนะคะ ม่วงจริงๆเลยนะ ม่วงสวยๆเลย เขาเรียกว่าน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ เพื่อนๆ อู้สวยมากเลยสีเขาอย่างนี้เลย นี่คือลูกแก่จัดนะคะ น่าจะประมาณ2 ลูกกิโลนะคะ ลูกนี้เนาะ นี่นะสีม่วงจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆสวยงามจริงๆเลย น้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ เป็นมะม่วงที่ใช้กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้นะคะ เวลาแก่จัดก็รสชาติมันเนาะเวลาสุกก็หอมหวานนะคะ เดี๋ยวเวลาสุกเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชิมเนาะแต่ตอนนี้เราดูลูกก่อน ดูลูกมะม่วงของเราก่อนว่าสวยขนาดไหน สีม่วงทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ สายพันธุ์ไต้หวันนะคะเพื่อนๆ คนไทยนำเข้านะคะ เพราะชอบตรงที่สีเขาสวย สวยจริงๆเขาเป็นสีม่วงเลยนะคะ แต่รสชาติก็เหมือนมะม่วงทั่วไปนี่แหละนะคะ แต่ว่าจะแปลกจะสวยตรงที่สีเขานะคะเพื่อนๆ สีเขาสวยมากเลยน้ำดอกไม้สีม่วง โอ้โหเพื่อนๆลองมาดู อย่างนี้เลยโอ้โหนี่ นี่นะคะเพื่อนๆลองมาดูความดกของเขา น้ำดอกไม้สีม่วง น้ำดอกไม้ม่วง เดี๋ยวดูข้างล่างนี่อีกโอ้สวยจริงๆ สีม่วงจริงๆ ให้เพื่อนๆชมนะคะ เป็นมะม่วงสวยงามนะคะ ดูเหมือนว่าจะกินไม่ได้เนาะความสวยเขาเนี่ย เจ้าของสวนก็คือไม่อยากจะเก็บอะไม่อยากจะเก็บเลยนะ ไม่อยากจะสอยเลยอยากจะเอาไว้แบบนี้ให้สวยอะ สวยมากเลยเดี๋ยวมาดู ช่วงนี้ก็ ฝนก็เริ่มตกนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็แมลงวันทองก็เริ่มมาแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บแล้วจะสวยยังไงก็เก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เราจะต้องรีบเก็บละน้ำดอกไม้สีม่วง ม่วงจริงๆเลย สีม่วงจริงๆเลยละอันนี้เลย นี่นะคะ โอ้นอนอีก อยากให้เพื่อนๆมาเห็นจริงเลยว่าสวยขนาดไหน น้ำดอกไม้สีม่วง สีม่วงจริงๆสวยงามเพื่อนๆลองดู นี่ต้นนี้นะคะสำหรับลำต้นเนาะอันนี้ก็ได้ประมาณสัก 4-5 ปีนะต้นนี้เนาะ นะสัก 4-5 ปีเดี๋ยวให้ดูไกลๆว่า ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะแค่เอื้อมมะม่วงนี่เราจะไม่ให้สูงนะคะ ถ้าสูงมากเดี๋ยวจะสอยยากนะคะเดี๋ยวปีนี้เราก็จะต้อง โหลดนะคะ โหลดต้นนะคะ ตัดข้างบนออกนะ ให้มันต่ำๆเนาะเพื่อนๆ เป็นมะม่วงสวยงามจริงๆ เอาไว้ประดับสวนนะคะ รสชาติก็อร่อยนะเพื่อนๆ ก็เหมือนน้ำก็เหมือนมะม่วงทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าเขาจะมีลักษณะเด่นก็คือ สีเขาจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้อันนี้ม่วงเลย นี่ ยิ่งแก่ยิ่งม่วงนะ ตอนเด็กๆก็เป็นสีม่วงตั้งแต่เด็กเลย นี่นะคะ สีม่วง สวยงามสำหรับดินนะสวนเราเนี่ยเป็นดินปนทรายนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นเวลาปลูก เราก็ต้องผสมดินเราใช้ดินปลูกขุดหลุมแล้วผสมลงไปนะคะ ต้องบำรุงดินก่อนเนาะเพื่อนๆ ดินปนทรายนะคะสวนเราไม่ใช่ดินร่วน มาไม่ใช่ดินร่วนก็ประมาณนี้วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง สวยงามประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยจริงๆ ได้เวลาแล้วเนาะได้เวลาจะเก็บแล้วจะสวยยังไงก็ต้องเก็บ ไว้ไม่ได้ละนะคะเนี่ย น้ำดอกไม้สีม่วง น้ำดอกไม้สีม่วง สวยงามจริงๆ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ลูกนี้บอกตรงๆเลยว่าสวย สวยจริงๆ แก่จัดแล้วนะคะเพื่อนๆยิ่งแก่ยิ่งมีสีม่วงนะเพื่อนๆนะความสวยของเขา ยิ่งแก่ก็ยิ่งสวย ยิ่งแก่ก็ยิ่งมีสีม่วงโอ้อันนี้ก็เกือบกิโลเลย เกือบกิโลเลยนะคะยิ่งแก่ยิ่งเป็นสีม่วง ขอดูข้างในพุ่มนี่อีกนะใต้พุ่มนี่เห็นไหมคะ ใต้พุ่มเขาไอ้นี่อีกโอ้ลูกนี้ก็สวย